ลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือบัตรคนจนรอบใหม่ อนุวัฒน์จัดให้แจ้งข่าวแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 19 มีนาคม 2567 แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวสำหรับการลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะกลุ่มไหนต้องลงทะเบียนรับสิทธิเงินช่วยเหลือกันบ้างเดี๋ยวเรามาฟังค่ะซึ่งล่าสุดทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์แจ้งข่าวสารให้มีการลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับสิทธิการรับเงินช่วยเหลือบัตรคนจนนะคะลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟรอบใหม่เริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม 2567 เป็นต้นมาใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบด่วนนะคะและสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะทางคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็แจ้งว่าสอบถามให้แล้วนะคะกระทรวงการคลังยืนยันว่าคนเก่าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนช่วยค่าน้ำค่าไฟตั้งแต่ปี 65 ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำค่าไฟก็ต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนั่นเองค่ะซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนนะคะก็แจ้งพ่อแม่พี่น้องกันแล้วนะคะสามารถคลิกเข้าไปลงทะเบียนได้สำหรับเว็บไซต์นะคะก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือสูงสุดถึง315
ซึ่งในส่วนของค่าไฟนะคะ
บาทและก็ค่าน้ำนะคะสูงสุด100 บาทนั่นเองสำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียนนะคะสามารถ ลงทะเบียนกันได้นะคะซึ่งก็จะได้รับการช่วยเหลือในทุกๆเดือนทุกวันที่ 18 ของเดือนนั่นเองค่ะส่วนพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามาในส่วนของกลุ่มตกหล่นที่อยากลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่และจะมีมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนต่อหรือไม่นะคะสำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่ว่าจะเป็นรายใหม่ที่รอลงทะเบียนหรือกลุ่มตกหล่นที่ก่อนหน้านี้ครั้งก่อนนะคะลงทะเบียนแต่ไม่ผ่านนะคะซึ่งก็มีกลุ่มตกหล่นเยอะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนจนอยู่แล้วนะคะก็ตกหล่นกันเยอะเลยทีเดียวนะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องต้องรอนะคะทางกระทรวงการคลังยืนยันว่าไม่ยุบนะคะสำหรับมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นมาตรการที่ดีนะคะที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคนจนนะคะก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่แน่นะคะแต่ยังไม่ได้แจ้งนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่นะคะสำหรับสิทธิผู้ที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่แล้วนะคะก็อย่าลืมใช้สิทธิของตนเองกันด้วยนะคะซึ่งในส่วนของสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ได้รับสิทธิการช่วยเหลือหลายอย่างเลยนะคะแต่ละเดือนนะคะ1ก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะซึ่งเงินในส่วนตรงนี้ถึงแม้ว่าบางท่านมองว่าน้อยนะคะก็ดีกว่าไม่ได้นะคะแต่ก็มีพรรคพลังประชารัฐนะคะได้มีการแถลงต่อรัฐสภานะคะขอเพิ่มให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจาก300เป็น700บาทไปแล้วนะคะซึ่งก็ได้แถลงไปแล้วแต่ก็ต้องรอทางรัฐบาลเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะสำหรับการเพิ่มเงิน จาก300บาทเป็น700บาทเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งทางพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ให้เหตุผลว่าเงินแค่300ตกอยู่ที่วันละ10บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคนจนนะคะก็ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพนะคะที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนำไปซื้อของสินค้าอุปโภคบริโภคได้เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะข้าวของตอนนี้ก็แพงมากก็เห็นสมควรนะคะว่าควรที่จะเพิ่มเงินให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะแม้จะไม่เพิ่มถึง700บาทสัก500บาทก็ยังดีก็ถือว่าเพิ่มให้กับกลุ่มนี้นะคะซึ่งในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็จะยังได้รับเงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก๊สหุงต้มนะคะ80บาทต่อ3เดือนรวมไปถึงค่ารถโดยสารสาธารณะ750บาทต่อเดือนค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าไฟ315บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะค่าน้ำ100บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะรวมไปถึงสิทธิ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ได้รับเบี้ยผู้พิการในทุกๆเดือนนะคะจะได้รับเพิ่มอีก200 บาทนั่นเองค่ะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นกลุ่มแรกที่ทางรัฐบาลนะคะได้ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหรือช่วยเหลืออะไรจากทางรัฐบาลจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับก่อนนะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนะคะผู้ป่วยติดเตียงนะคะที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็มีการ แจกเงินพิเศษให้นะคะสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปีงบประมาณพ.ศ. 2567 แจกถึง900 บาทเดือนละ109 เดือนนะคะซึ่งก็แจกรอบแรกไปแล้วนะคะโอนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 11-13 มีนาคม 2567 และจะโอนรอบต่อไปในวันที่ 11-13 มิถุนายน 2567 นะคะในส่วนของข่าวสารต่างๆที่ได้รับสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ท่านจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลรวมไปถึงการแจกเงินหรือจะเป็นเงินที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยรอคอยนะคะคือเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั่นเองนะคะจะได้หรือไม่นะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ยังยืนยันว่าจะต้องแจกนะคะซึ่งจะแจกได้เมื่อไหร่เราต้องคอยติดตามกันนั่นเองวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ย้ำกันอีกครั้งนะคะใครที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟอย่าลืมลงทะเบียนใหม่เริ่มในเดือนมีนาคม 2567 นี้ค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ